สวัสดีเย็นวันที่ 4 พฤศจิกายนครับผม วันนี้เอาว่าวมา test ฮะว่าวใหม่ฮะ ทั้งหมด 6 หนุ่มเหินฟ้า test ผ่านหมดเลยฮะ น้องแดง ชุมพวงครับโคราช แล้วก็น้องน้ำเงินพี่ไม้โคราชเมตร50แล้วก็น้องเหลืองเมตร50ยังไม่มีเจ้าของ แล้วก็เหลืองตองอ่อนเมตร50นะครับ บนฟ้าอีก2หนุ่มฮะ เริ่มจากน้องเขียว น้องเขียวเมตร40ปลายทางจังหวัดศรีสะเกษครับ2 ชั่วโมงยังไม่ลงเลยครับ ตามด้วยน้องแดงเมตร20ปลายทางอำเภอบ้านเหลื่อมครับ ของคุณสุเมธครับ พร้อมส่งมอบพรุ่งนี้ครับ เทสตัวที่1ครับ น้องน้ำเงินเมตร50ปลายทางอำเภอพิมายโคราชครับผม ของคุณสมพรครับ เทสน้องน้ำเงินเมตร50ปลายทางพิมาย เทสครั้งที่1ครับ เอา ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหติดลมไปแล้ว ติดลมแล้วครับ ของพี่สมพรพี่ไม้ครับผม โอเคสายสวยครับ สู้ลมแรงได้ครับ น้องแดงครับปลายทางชุมพวงครับผม เทสครั้งที่1ครับ โอ้ โอ้ขึ้นไปแล้ว โอ้ติดลมไปแล้ว โอ้ดึงแรงมาก โอ้ไม่หมุนไม่ควงแล้วโอ้ดึงแรงมาก โอ้โห โอ้ ไม่หมุนไม่ควง โอ้ลมแรง โอเค โอเคผ่านครับผ่าน น้องแดงครับปลายทางชุมพวงครับ สมดุลได้ฮะ สายซ้ายขวาเท่ากัน ส่งมอบได้ครับผมพรุ่งนี้ ของคุณสุวรรณชุมพวงโคราชครับ ว่าไม่หมุนไม่ควงแล้วครับ เทศเดียวผ่านเลยฮะ ไปตัวที่3ครับน้องเขียวเมตร40ปลายทางศรีสะเกษครับผม ตัวที่1ครับน้องเขียวเมตร40โอ้โหติดลมไปเลย โอ้โหขึ้นเลยทีเดียวขึ้นเลย ทีเดียวติดลมเลยน้องเขียวเมตร40ปลายทางศรีสะเกษ โอ้สมดุลได้สมดุลได้ โอ้สายสวยซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคผ่านส่งมอบไปเลย ไม่หมุนไม่ควง ข้างบนลมเบา เราจะปล่อยเชือกก็ยาว ปล่อยเชือกไปครับ ปล่อยเชือกยาวแล้วฮะ โอ้โหผ่านแล้วเทสเดียวผ่าน ผ่านครับผ่านติดลมไปแล้วครับน้องเขียวเมตร40ปลายทางจังหวัดศรีสะเกษครับผมเทสเดียวผ่านเลยครับ สายสวยครับ โอเคผ่านครับพร้อมส่งมอบครับ แล้วสีเขียวเมตร40ขึ้นเหมือนของช่างจิตเลย
ขึ้นดีขึ้นง่ายง่าย
ส่งทีเดียวเลยนะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยคนส่ง ขึ้นไปด้านนู่นอยู่ข้างบนนู่นครับ อยู่สูงมากเลยเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ผูกเชือกไปนู่น ใช้เชือกเบอร์30นะฮะไนลอนแท้สีขาวเบอร์30ถ้าปล่อยค้างคืนต้องใช้เบอร์45นะครับ หรือเบอร์60เพราะกลางคืนลมมันแรงมาก ไปตัวที่4ครับผมน้องแดงเมตร20ปลายทางอำเภอบ้านเหลื่อมโคราชครับ เทสที่1ครับอ้าว โอ้โหขึ้นไปแล้ว โอ้ตรงดิ่งเลย ตรงดิ่งเลย อำเภอบ้านเหลื่อมตรงดิ่งเลย โอ้คู่กันเลย โอ้โห โอ้โหขึ้นดีมากทีเดียวติดลมเลย โอ้โหวิ่ง3 ก้าวติดลมเลย ปล่อยคู่แล้วครับน้องแดงเมตร20ปลายทางอำเภอบ้านเหลื่อมของคุณสุเมธครับ ซื้อเป็นตัวที่2ครับผมตัวแรกน้องฟ้าเมตร50ติดใจขึ้นดีติดใจสั่งมาตัวที่2ฮะ ขวามือน้องเขียวเมตร40ปลายทางศรีสะเกษครับผม พร้อมส่งมอบพรุ่งนี้พร้อมกันครับ ไม่หมุนไม่ควงสู้ลมแรงได้ โอเคครับ โอ้ขึ้นชันมากเลย โอ้พุ่งนะครับน้องแดงพุ่งนะครับ โอ้สนุนลั่น ปล่อยคู่ครับวันนี้ น้องแดงเมตร20ปลายทางอำเภอบ้านเหลื่อม ของคุณสุเมธครับ สีเขียวเมตร40ปลายทางจังหวัดศรีสะเกษครับ เทสเดียวผ่านทั้งคู่ครับผมทีเดียวจวดติดลมเลย ต่อไปเทสตัวที่5ครับผมน้องเหลืองเมตร50ครับ ยังไม่มีเจ้าของครับ ครั้งที่1ครับโอ้ โอ้ขึ้นไปแล้ว โอ้ติดลมเลย น้องเหลืองน้องเหลืองน้องเหลืองเมตร50
นี่คักแล้วได้แล้ว
เอามาต่อ
เอาต่อ หนึ่งสองสาม
โอเค ยังไม่ลงเลยครับน้องเขียวเม็ด40ปลายทางศรีสะเกษ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตามด้วย น้องแดงเม็ด20ปลายทาง อำเภอบ้านเหลื่อมโคราชครับ ขึ้นสูงมากเลย ตัวต่อไปครับน้องเขียวตองอ่อน เมตร50ครับ น้องแดงเม็ด20ปลายทางอำเภอบ้านเหลื่อมของคุณสุเมธครับ น้องเขียวเม็ด40ปลายทางจังหวัดศรีสะเกษครับผม น้องเขียวตองอ่อน เมตร50ยังไม่มีเจ้าของครับรอเทสพรุ่งนี้ครับวันนี้ลมหมด เดี๋ยวจะเอาน้องแดงลงนะครับน้องแดงเม็ด20เดี๋ยวเอาว่าวลงนะครับน้องแดงเม็ด20ของคุณสุเมธครับไปทางอำเภอบ้านเหลื่อมโคราชครับ หายเห็นว่าวกับคนด้วย มี2ตัวด้วยนะ เดี๋ยวจะน้องเขียวเมตร40ไปทางศรีสะเกษลงครับผมมืดแล้ว ขึ้นมา3 ชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่ลงเลย น้องได้ไปอยู่ข้างหลังนู้น เล็ก ไปอยู่นู่น